อ้าว งัวร้องไง
วัวไม่ร้อง
ทำไมวัวไม่ร้อง
วัวมันกินหญ้าอยู่
อ้าว แล้วควายอ่ะ
ควายร้องม่อ
ไม่ร้อง
ทำไมล่ะครับ
มันกินหญ้าอยู่
วัวกินอยู่ครับควายเลยยังไม่ได้กิน
สรุปว่าต้องการชนะให้ได้ใช่ไหม
ครับ
ชอบเพลงของใครอีกครับเพลงเก่าๆ
ชอบของพี่ก๊อต
ก็จักรพันธ์นี่เก่าแล้วเหรอ ถ้าก๊อตเก่ากุ้งก็แย่แล้วนะงานนี่ ร้องเพลงกุ้งสุธิราชได้ไหม เอาหน่อยเอาหน่อยหนึ่งเอาหน่อยหนึ่งลองนี่ เชิญน้องๆทั้งหมด4ท่านทั้งหมด5ท่านนะครับขึ้นบนเวทีเลยนะครับไม่ต้องลงนะลูกอยู่กับน้าตรงนี้แหละนะ วันนี้อยากบอกคุณพ่อคุณแม่อยากบอกกับใครบ้างครับเชิญครับ
ก็ขอบคุณพ่อกับแม่นะครับที่คอยฝึกผมมาตลอดครับขอบคุณครับ
มีเกบ้างไหม มีเกบ้างไหมวันไหนขี้เกียจฝึกไม่เอาไม่ฝึกอะไรมีบ้างไหม
ก็ต้องฝึกทุกครั้งนะครับ
ฝึกทุกครั้งเลยนะ <laughs> คุณพ่อหล่อไหมลูก
หล่อครับ
รู้ได้ไงพ่อหล่อ
ดูเอา
ดูเอานี่ แล้วเราคิดว่าเราหล่อเท่าพ่อไหม
หล่อกว่า
หล่อกว่า มันต้องให้ได้อย่างนี้สิ เห็นไหมเราต้องหล่อกว่า อ้าวเนี่ยขยับให้คนอื่นเขาเข้ามั่ง <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเรารอคณะกรรมการนะครับในช่วงรอนะครับเราจะมีการแจกของรางวัลเล็กๆน้อยๆ